ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Mango นะ ก็อยู่ในเกม Garten of BANBAN ในตอนที่สองนะครับ ในถ้าใครดูตอนที่หนึ่งนะ ผมก็จะมาอยู่ที่จุดจุดนี้นะครับ หลังจก หลังจกอะไร หลังจากโดนแบนแบนกระแทกเซ็ตหยอดสูตรต่อซีมอสองห่อใส่ไข่มานะครับ แล้วก็ แล้วก็ตื่นมาตรงนี้นะ เหมือนเป็นติ เหมือนเป็นผ้านะครับ ผ้าบางๆ เหมือนเราจะอยู่ในโรงพยาบาลนะ ในส่วนของโรงพยาบาลนะครับ ตรงนี้ก็จะมีประตูอยู่บานหนึ่ง มีปุ่มตรงนี้กดได้ มาตรงนี้ก่อน มีปุ่มตรงนี้กดได้ ลองกดดูหน่อยสิ ปึ๊บ มา มาโดนมา วิ่ง กดแล้วได้อะไรอ่ะ อุ๊ย กากบาท และกากบาทด้านล่างไม่มีอะไรเลย มืดตื้อๆ อันนี้เอา ปึ๊บ ฮะ เป็นกระจกเหรอ เหมือนจะเป็นกระจกแล้ว เราต้องไปกดปุ่มนู้นให้ได้นะ เราต้องไปกดปุ่มนู้นให้ได้ ตรงนี้มันเป็นช่องหรือเปล่า ถ้าเป็นช่องเราสามารถมาที่กากบาทนี้แล้วไปกากบาทนู้นปุ๊บ แล้วก็เอาเข้ามา หรือว่า เอ่อ อืม มาตรงนี้ก่อนโดนมา มา มานี่ก่อน What มา มาตรงกระบาดนี้สิ กระบาดนี้หน่อย แปะ โอ้ โดน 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 คุณภาพดี มานี่ โอเค ตรงนี้แหละ ปึ๊บ ไปตรงกากบาทสิ ชน แล้วก็มาตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็มาตรงกากบาทนี้ นี่ไง ได้แล้ว เรียบร้อย Genius ได้แล้ว แล้วเราต้องไปทำอะไรต่อ อุ้ย มีน้ำโค้กแซ่บๆให้กดดื่มด้วย กดไม่ได้เสียดาย ใส่เครื่องถ่านหมด ปิ๊ง คืออะไรอะ ปุ่มเปิดประตูเหรอ อุ้ย เฮ้ย ไฟเปิดแล้ว ไฟเปลี่ยนสีแล้วครับทุกคน นี่มีโค้กให้กินด้วย มีโค้กอยากกดกินมากเลยทุกการ์ด เจอการ์ดครับ เป็นการ์ดสีเหลือง แล้วเรามาใส่ตรงนี้หรือเปล่า เกิดอะไรขึ้น มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย มีกระดาษให้อ่านด้วย โอ้โห ยาวขนาดนี้ เฮ้ย มีลิฟต์มาด้วยครับทุกคน เราจะโดนเจ้าตัวกินผัก ตุยตูดหรือเปล่าเนี่ย เปิดประตูให้ด้วย ขอบคุณ มีมารยาทมาก โหย บรรยากาศอย่างนี้ น่าจะมีเจ้าตัวกินผักอยู่นะเนี่ย ผมว่า ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปเลย ขึ้นไป ขึ้นไป ตึ๊ดตึ๊ด มานี่ตามมา ตามมา แล้วขึ้นไปด้านบนสิ ลุก ขึ้นไป ขึ้นไปสิลุก เอา ขึ้นมาแล้ว มีอะไร จ๊ะเอ๋ตัวเอง เฮ้ย โอ้ ต้นไม้เชียว เปิด เออ ดีมาก มีตัวนี้กดไม่ได้ ตัวอะไรมาก็มามา อุ้ย ตัวอะไรครับนั่นน่ะ สวัสดีครับ อันนี้ชื่ออะไรกัปตัน จำไม่ได้แล้ว มันเป็นกัปตัน ปิดประตู ตัวอะไรนอน นอน โอ้โห อยากเห็นหน้า นี่ไงมีหน้า สวัสดีครับ คุณเป็นอะไรเหรอครับ นี่มาเลย โดน โดน มานี่ มานี่ เฮ้ย ไปนู่น มี อุ้ย มีกาเสียมพู ฮู้ อันนี้แค่อีกตัวหนึ่ง มา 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 ไปตัวนู้นก่อนแล้วกันโดน แล้วมาชนตัวนี้ มันจะเป็นยังไง มาดูกัน โอ้โห ตัวโคตรแข็ง ดังปัก อุ้ย อันนี้ก็อีกตัวหนึ่ง โอ้โห ตาหลุดด้วย มีการตาหลุดด้วย สวัสดีครับ อ้าว ไม่เห็นมีอะไรตอบโต้ ชายเด็ก บาร์บี้ ฮะ Elephant Fish เพื่อ อืม อ๋อ นี่ก็เป็นไฟ เนี่ย โซนพยาบาลจริงๆ มันคงไม่ลุกมา ตุงตุงเรานะ มีตัวไหนอีกเหรอ ปึ๊บ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ คือให้เราไปทำอะไรกับตัวพวกนี้ เอาสี คืออะไร วู้ สวัสดีครับ เดี๋ยวหมอจะรักษาให้นะครับ สวัสดีครับ ยิ้มแฉ่งเลยนะเรา อุ้ยมีคอมให้เล่นด้วยอ่ะ อู้ยคอมให้เล่นด้วย อุ้ย เปิด เปิดคอมไง มีให้ มีให้เปิดคอมไหม เปิดไม่ได้อีก เฮ้ย อันนี้ก็มีให้เล่นแต่ไม่มีคีย์บอร์ด อ่าให้เราไปทำอะไรหรือ ปึ๊บ เฮ้ย คืออะไร คืออะไรเข็มแล้วได้เข็มแล้วมาดูดตรงนี้เหรอ อ๋อเอามาดูดแล้วเอาไปใส่ตรงไหน ตรงนี้หรือเปล่า เออใช่ด้วย ใช่ด้วย จริงด้วยครับ เฮ้ยตัวสีแดง ตุ้งตุงเฮ้ยมีประตูนี้อีกแล้วต้องไปเปิดครับเปิดตรงนี้ไม่ได้เนาะเฮ้ยเปิดได้แฮะ เปิดได้เฉย มีอะไรบ้างไม่มีอะไรเลย เปิดได้เฉยเลย ไปเราจะไป ดูสีตัวนี้ก่อนแล้วก็มาใส่ จุ๊บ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 เลย ปึ๊บ ปึ๊บเออนั่นแหละ ลองไปฝั่งนู้นนะครับ ดูกันซิว่ามันจะมีอะไรบ้าง อ่าฮะพี่ประตูนี้ยังไม่ได้เปิดขอลองสำรวจดูหน่อย สวัสดีครับ โอ้เก้าอี้คู่มีตัวเลยเนี่ย ขอไปทางโน้นก่อนนะ ไม่ตัวนี้มันตัว แปลกแฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ เฮ้ย what อะไรอ่ะ ไปชนตามันไปชนเลย ไม่ชนอีก ชนชน เฮ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เออก็ไม่ได้ทำอะไรนี่ อุ้ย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 อ๋ออ๋ออู้ อู้ โอ้ โอ้ โอ้ไม่อยู่แล้วจ้าวิ่งไปแล้วจ้าอุ้ยต้องมาเริ่มต้นใหม่หมด เปิดประตูนี้เปิดประตูนี้อีก แล้วประตูนี้ก็เปิด เปิดปุ๊บปุ๊บ speedrun ละ speedrun ละไม่อยู่ละโอ้โหไม่อยู่แล้วจ้ารีบรีบเลยรีบ รีบละ รีบดูดสีมันนิดหน่อย ดูดสี สีหรือเลือดเราไม่รู้แต่ที่รู้ๆมันคือ อ่าของเหลวชนิดหนึ่งที่อยู่ในร่างกายของตัวอะไรก็ไม่รู้ โอเคแล้วก็มาดูด อันนี้ก็ดูดอีกตัวหนึ่งดูดไป ดูดอันนี้ก็ดูด อืม เอาละเออไม่อยู่แล้วเด้อ อืม do not ไม่กล้า เอาไป เอาไปอีก ไป ไปเลย มาเลย มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นไรอ่ะ ดูดสีไปละ อุ้ยอุ้ย เอ้า What เราต้องจัดการกับมันยังไงอ่ะ ไปไม่ได้แฮะ มา อย่างนั้นเราจะเอาใหม่ครับ แหลกอีกแล้ว เริ่มมาก็แหลกอีกแล้ว มาตรงนี้ก่อนเด้อ ไปชน ชน อุ้ยอุ้ยเอาละ เอาละ เออ นั่นแหละ ไปละ ไม่อยู่ละ ผมไปแล้วนะครับ เปิดประตู เปิดประตูสิ เปิดประตู แล้วก็เปิดประตู อุ้ย นึกว่าขยับได้ แล้วก็เปิดประตู แล้วก็หยิบเข็มปุ๊บ มาดูสี จ๊อกจ๊อกจ๊อก ดูสีปุ๊บ รีบวิ่ง รีบวิ่งเลยครับพี่ เดี๋ยวมันตื่น จ๊อกจ๊อกจ๊อก ทำไมตัว ตัวเมื่อกี้มันตัวใหญ่กว่าปกติ มันดูดสีได้ด้วยนะ ตัวเมื่อกี้ ตัวใหญ่กว่าปกติแฮะ ปึ๊บ ดูดไป ดูดไป ไป ไป โอเค ปึ๊บ ปั๊บ ไปแล้วเด้อ ไม่อยู่แล้วเด้อ ไปแล้วจ้า ไปแล้วเด้อ เร็วๆไปหน่อย สิพี่ เอามาใส่ตรงนี้ แจ็ค แล้วก็แจ็ค แจ็ค แจ็ค อ่า ใส่ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว ยังไม่ ยังเหลืออีกเหรอ ตัวไหนอ่ะ ในห้องเหรอ ในห้องเราดูดไปยัง เราดูดไปแล้ว ตัวไหนอันนี้ก็ดูดไปแล้ว ตัวนี้อ่ะ ก็ดูดไปแล้วนี่ จะมีตัวไหนอีกอะ ตัวนี้ดูดเฮ้ยตัวนี้ไม่ได้ดูดแฮะ พลาดไปได้ยังไงกันครับ ทุกคนเอามาใส่เลย จ๊อก เรียบร้อย เฮ้ยอะไรอะ หุย เราได้อ่ะ เหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ พลุเออเราได้เหมือนพลุครับ ถ้าเอาพลุไปจุดเหรอจุดจุดสายตามันเหรอ ปืนใหญ่ผมสังเกตว่ามีปืนใหญ่แล้วมันกดได้ปึ้งใส่ปัน อ่ายิง ปิ้ว ตุ้ม เรียบร้อย บายบายนะพี่น้อง อุ๊ย เสียงอะไรอะ เสียงใครเปิดไฟ มีหมวกด้วย ไปแล้วเด้อไม่อยู่แล้วเด้อเดี๋ยวโดนเซ็ตจอสูตรต่อซีมอสองห่อใส่ไข่ ไม่เอา เฮ้ยไอ้นี่มีอะไรบ้างไม่มีอะไรเลย อุ้ยคอมไม่เล่นมีคอมไม่เล่น มีคีย์การ์ดสีชมพูกับทุกคน เราก็จะเอาไปเปิดกันเลยนะ รีบไป กระโดดยองยองปึ๊บ เรียกโดนแป๊บ เสร็จแล้วแล้วก็ปึ้งเปิดเลย เฮ้ย เหมือนจะเป็นทาง เดิมครับทางเก่าของเรา ทางเก่าของเรา เฮ้ยโอ้ โฟมล้างหน้าหรือเปล่าเนี่ย ตัวโคตรใหญ่ ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยอย่าบอกนะจัมโบ้จอร์ดอะตัวกินผักป่ะเนี่ย อุ้ยอุ้ยโอ้ยตกใจหมดตัวกินผักป่ะเนี่ยทำไมตัวมันใหญ่จัง ตัวอะไรอะ ตัวโคตรใหญ่เลยอะ โอ้โห โอ้โหตัวเขาใหญ่เลย สวัสดีครับ โอ้โห คุณเอาคอมาจากไหนน่ะเนาะ และใครเป็นคนสร้างคุณขึ้นมา ตัวคุณใหญ่มากเลยอ่ะ อันนี้คือตัวที่เล่นกับเด็กใช่ไหมเนะ ฮะ นี่คือตัวที่เล่นกับเด็กใช่ไหม ได้ปกละผมได้ปกละ ไปทางเดิมเป็นไงอ่ะ เออถ้าเราไปทางเดิมอ่ะ เราจะเป็นยังไงอยากรู้ปะ ผมอยากรู้แฮะ มาทางนี้โอเค มีรอยเหมือนสีเขียวจัมเบอร์จอร์จ จัมเบอร์จอร์จหายไปยัง ถ้าหายนี่แปลว่ามันคือรอย เฮ้อ จัมเบอร์จอร์จหายไป อย่าบอกนะตัวเนี้ยใช่ปะเนี่ย ไม่น่าจะใช่ เราต้องไปทางไหนต่อ อยากรู้ว่าเราไปทางนี้มันจะเป็นยังไงฮะ อยากรู้หรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน เดี๋ยวพาไปดู มันแหมเลย The Spider is real เหมือนเดิม ห้องนี้จำได้เลย แต่ถ้าเราโบกมือใส่กล้องอะ โบกมือไม่ได้ด้วย ห้องนี้ที่เราโดนแบนๆตุ้งตุ้งอะตุ้งตุ้ง นี้ไปทางเดิม มืดแล้วอ่ะ เฮ้ย ถ้าเราเอาเทปมาเปิดได้อยู่ปะ ไม่มีเทป โอเค อย่างนั้นเรากลับทางเดิมดีกว่า Testing Sector อ๋อ ห้อง Testing เหรอ ห้อง เทส มีอะไรบ้าง อ๋อ มีปุ่มให้กดด้วย ตรงนี้ มา มากดปุ่มกัน มานี่ มานี่ กดปุ่ม กดปุ่มนี้ ปิง เย่ ได้แล้ว ไปไหนต่อ มีสี่ปุ่มให้กดแล้วไปไหนต่อ อุ๊ย มีถังอะไรนั่นน่ะ ถังเลือดจัมโบ้จอร์จป่ะเนี่ย เอ้ย ใช่เลย ถังนี้เลย เอ้ย ไม่ใช่จัมโบ้จอร์จ กัปตัน เออ กัปตัน อะไร โอ้ ปรับได้เหมือนเดิม ปรับหน่อยสิ ปรับออกแนวสี อืม สี มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งหน่อย สีชมพูแล้วกัน นี่ มีอะไรบ้าง เฮ้ย มีหมวกใหม่ใส่เลย หมวกที่เราไปเก็บนะครับเมื่อกี้ มาดูหน่อยสิ โอ้ ตกลงไปด้านล่างอีก นี่สีชมพูมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งแล้วจ้า ใส่หมวกปาร์ตี้เหมือนเดิมไหม ทำไมไม่ใส่หมวกเฮลิคอปเตอร์ ที่เราเก็บมา นี่ไง ก็เนี่ยแล้วก็แอปไป เนี่ยใส่หมวกคอปเตอร์ไม้ไผ่แล้ว เรียบร้อย แล้วก็มากดปุ่มนี้เหรอ ทำไมกดไม่ได้อะ อ๋อ มาตรงนี้ ปึ๊บ นี่ แล้วก็ ประตูก็จะเปิด ประตูเปิดแล้ว เย่ มาอยู่ที่จุดนี้เหรอ นี่คืออะไร เปิดไม่ได้ด้วย อ่า ตรงไหน นี่คืออะไร How to survival อ่ะ อืม snail attack ทำยัง วิธีการเอาตัวรอดจากการโดนหอยโจมตี ถ้าหอยมองตรงให้สต็อป ถ้าหอยตาเหล่ให้ไปได้ อ๋อ อะไรครับเนี่ย ถ้าหอยแบบมองเราให้หยุด โอเค เปิดไม่ได้ กดปุ่มนี้หรือเปล่า โอเค นี่ อืม แค่นี้พอ แล้วก็ ปึ๊บ อ๋อ ห้องนี้มันต้องมีตัวอะไรแน่เลย มันมืดมากอะ เฮ้ย ตัวอะไรนั่นน่ะ โอ้ โอ้ มันมาแล้วจ้ะ ไปเลยเด้อ
In here!
โอเค โอเค ขอบคุณ ใครอะแบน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 ฉบับผู้หญิง อู้ มันตามผมมาแล้ว ไปแล้วเด้อ ไม่อยู่แล้วเด้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตามอยู่ไหม เฮ้ยเฮ้ย มันมาผม อู้อู้อุ้ย What อ๋อ หรือว่าต้องปิดประตู เมื่อกี้ เออ ต้องปิดประตูแน่เลย มา ไปละ
Quick! In here!
โอเค อันนี้แบนแบนฉบับผู้หญิงครับ เขาเป็นคนดีนะ น่าจะเป็นคนดี โอเค อย่างนั้นวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกัน part หน้านะ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย อุ๊ย มองหน้าแบบซะแบบขนาดนี้เชียว